การป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมอง เกิดจากการที่หลอดเลือดแตกหรือตีบจากการสะสมของไขมัน ซึ่งไขมันในร่างกายที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือ คอเลสเตอรอล กับไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอล มีทั้งไขมันดีหรือ เอช ดี แอล และไขมันไม่ดีหรือ แอล ดี แอล โดยไขมันที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง คือ แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ หากมีไขมันเหล่านี้ในปริมาณที่มากเกิน ไขมันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดตีบแคบลงจนอุดตัน ทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงสมองมีปริมาณลดลง จนสมองเกิดการขาดเลือดในที่สุด สาเหตุที่ทำให้ไขมันสะสมในร่างกาย เช่น การสูบบุหรี่ เนื่องจากการสูบบุหรี่จะเพิ่มปริมาณ แอล ดี แอล และลดปริมาณ เอช ดี แอล ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลชนิดดีที่ช่วยลดการเกาะตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด การไม่ทานผักผลไม้ การทานอาหารประเภทไขมันโดยตรง เช่น หมูสามชั้น เนย นมไม่พร่องมันเนย ขาดการออกกำลังกาย รวมถึงอายุที่มากขึ้น เราสามารถควบคุมระดับไขมันในร่างกายได้โดย การเลิกบุหรี่ ทานอาหารที่มีกากใย เลือกทานอาหารที่มีไขมันดี ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และรับประทานแอลคาร์นิทีน เนื่องจากแอลคาร์นิทีนเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยเปลี่ยนไขมันที่สะสมในร่างกายให้เป็นพลังงาน มีฤทธิ์ในการเผาผลาญไขมัน จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์ และเพิ่มปริมาณ เอช ดี แอล จึงสามารถลดการอุดตันของไขมันที่เส้นเลือดได้ โดยเฉพาะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ และเส้นเลือดในสมอง ทำให้ช่วยป้องกันโรคหัวใจ และป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้นั่นเอง ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก The Nature Biocap และ Pharma World และขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลศิครินทร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ